สวัสดีทุกคนวันนี้ปุ๊บปั๊บในสรวิศ ชาแนลนะฮะ วันนี้ปั๊บก็จะมาเปิด Q&A นะฮะ Q&A ในที่นี้ผมจะให้ตั้งคำถามปกติจะตั้งในชุมชนใช่ไหมฮะ แต่วันเนี้ยจะขอตั้งในคลิปดีกว่า รอให้มีคนกดไลค์สักประมาณ 1,000 ไลค์ ถามได้นะครับ ถามทุกอย่างเลย ห้ามถามชื่อพ่อแม่ ไม่เน้นคำหยาบคาย ไม่เน้นการสาปแช่ง ถามทุกอย่างอย่างเช่น มาจากไหนชอบกินอะไรเป็นยังไง แต่ห้ามเอาเรื่องส่วนตัวอย่างเช่น ชื่อพ่อแม่อย่างเงี้ยผมไม่รับ ผมจะไม่มาถาม ถ้าใครถามดีๆอย่างแบบพี่ชอบกินอะไรพี่มาจากไหนมีแนวคิดยังไง มีเนื้อเรื่องยังไงคิดยังไงแล้วทำยังไงอย่างเงี้ยนี่ไม่น่าว่าอะไรเนี่ยไม่คิดอะไรหรอกเนาะ ก็ขอแค่ว่าถ้ามีแฟนคลับมาโผล่นอหัวมาหน่อยก็ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดมาถามก็ถามได้นะ ก็ถามว่ามีแนวโน้มอะไร ผมเปิด Q&A นะครับ ผมเปิด Q&A ถามได้ทุกอย่างนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมปิดคลิปแค่นี้ก่อน ใครจะถามก็ถามมาได้ไม่คิดอะไรนะ เริ่มเลย